วันที่ 18 เมษายน 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 51 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการสื่อเชื่อม เปล่งประกายท่ามกลางการต่อสู้ 3.3 แทนที่จะเสียเวลาไปกับการพร่ำบ่น มิสู้เปล่งประกายท่ามกลางการต่อสู้ เต๋าให้กำเนิดสรรพสิ่ง คุณธรรมหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง วัตถุมีรูป เหตุการณ์ประสานให้สำเร็จ คือศาสตร์แห่งความสำเร็จที่สำคัญ เป็นพื้นฐานและลึกซึ้งที่สุด ทั้ง 4 ประโยคนี้คือ การนำกฎของจักรวาล ตรรกะของธรรมชาติ และขั้นตอนการพัฒนาของสรรพสิ่ง มาแสดงให้เห็นทั้งหมดต่อหน้ามนุษย์ในยุคปัจจุบัน เราทุกคนสามารถให้สิ่งเหล่านี้มาออกแบบชีวิตที่ดีที่สุด เมื่อมีภาพพิมพ์เขียวที่ถูกต้อง กว้างใหญ่ และชัดเจนแล้ว เราจึงจะมีชีวิตที่ดีได้ ดังนั้น ดินฟ้ามีแต่เทิดเต๋าทูลคุณธรรม หมายความว่าต้องถือเต้าเต๋อเป็นบิดามารดา ธรรมชาติเป็นครูบาอาจารย์ มีเพียงการนำเต๋าเป็นพื้นฐาน และคุณธรรมเป็นบทบาท มาปฏิบัติจริงด้วยตนเอง รวมกับการรับรู้และการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว จึงจะได้รับความช่วยเหลือจากฟ้าดิน กฎหมายคือเต้าเต๋อที่เป็นลายลักษณ์อักษร เต้าเต๋อคือกฎหมายในใจ การเทิดเต๋าทูลคุณธรรม คือทางลัดที่ปลอดภัยที่สุดในโลก มิฉะนั้น เมื่อเกิดเรื่องแล้วจะตอบสนองรวดเร็วเพียงใด ก็ไม่อาจสู้การป้องกันไว้ล่วงหน้าได้ ประโยคที่ว่า เต๋าน่าเคารพ คุณธรรมล้ำเลิศด้วยจิตสำนึก ไม่มีใครออกคำสั่ง หมายความว่า รากเหง้าของสรรพสิ่ง ถือกำเนิดจากเต๋า และมีรูปได้สำเร็จจากคุณธรรม เต้าเต๋อคือตัวเราเอง พลังอยู่ในใจเรา นอกเสียจากเราจะไม่ยอมรับตัวเอง ความลำบากของมนุษย์มักมิใช่ไม่อาจ แต่คือไม่กระทำ ผู้คนที่รู้แจ้งเต๋าและฝึกฝนคุณธรรม ในที่ที่ไร้ผู้คนเหล่านั้น แม้แต่สวรรค์ยังผิดหวัง หากคนเราไม่หลงลืมว่าตนคือใคร ย่อมจะไม่เดินทางผิด เช่นเดียวกับมารดาที่รู้ตัวตลอดเวลาว่าฉันคือแม่ ก็จะไม่อ้างความรักไปทำร้ายลูก หากเจ้าเมืองรู้ตัวตลอดเวลาว่าข้าคือเจ้าเมือง ก็จะไม่ไปแย่งชิงผลประโยชน์จากประชาชนด้วยความละโมบ หากเราจดจำไว้ตลอดเวลาว่า ฉันคือเต๋า ฉันคือแสงสว่าง ฉันคือการสร้างสรรค์ และความรักอันไร้ขีดจำกัด เราจะไม่ปล่อยให้จิตใจ ออกไปไล่ตามความทะยานอยาก และละเลยหน้าที่ หากชาวโลกสามารถให้คุณโดยไม่เป็นพิษเป็นภัย มอบอุทิศไม่คิดชิงดีกับใครได้ โลกจะสร้างวงจรที่ดีที่สุดขึ้นมา เต๋าย่อมเจริญรุ่งเรือง คุณธรรมย่อมต้องล้ำเลิศ สรรพสิ่งกำเนิดหมุนเวียนไม่หยุดตลอดกาล สุดท้ายผู้ที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุด ยังคงเป็นตัวเราเอง อดีตล้วนมีปัจจุบันเป็นที่หมาย อนาคตล้วนมีต้นทางจากปัจจุบัน แทนที่จะเสียเวลาไปกับการพร่ำบ่น มิสู้เปล่งประกายท่ามกลางการต่อสู้ หากเราให้คุณแก่ผู้อื่น โลกจะใช้ความรักมาให้ความอบอุ่นแก่เราแน่นอน ชีวิตคนเราไม่ต้องร้องขอผู้อื่น และไม่ต้องกังวล ทำตามกฎไปอย่างซื่อๆ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จึงสั่งสมมาเช่นนี้เอง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 18 เมษายน 2565 เผยแพร่วันที่ 1534